อันนี้หมดอะไรวะ กีเนตกีนาดีคอมแบทลองดูดิ กินนาดีเบาเสียงหูจะแตก ไปกินนาดีคอมแบทอ่านว่าอะไรวะเนี่ยกรีนเดทโง่ใช่ป่ะเลยกูด่านนี้นะครับใช้ได้เฉพาะระเบิดมือเท่านั้นตุ้มตุ้มตุ้มดูซิจะได้ตุ้มตุ้มตุ้มจริงๆหรือเปล่าแฮ่เสร็จพี่ไอ้น้องจุกรูโอ้โหบึ้มกันบึ้มกันละห้ำละอุ้ยไปดิครับไปดิไปดิไปดิกูเลยเน่กูเลยเน่ควายอยู่ในห้อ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 โอ้โหยิงได้เยอะได้เยอะเลยมาดิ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 ปาน้อยหน้ามาก่อนนะครับทุกคนปาน้อยหน้ามาก่อนพี่เนี่ยไม่เหมือนใครพี่เนี่ยไม่เหมือนใครเหมือนใครใช่ไหมพี่ไม่ล้างตูดไงพี่เนี่ยไม่เหมือนใครพี่เนี่ยไม่เหมือนใครนะครับดูกระโดดปลาเดี๋ยวกระโดดปลาให้ดูทุกคนครับจั่วเป็นไงเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะเป็นไงควาย in the hole ตุ้มอีกลูกหนึ่งไปเอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปโอ้โหตีลังกาตายเนี่ยมึงนอนตายดีๆไม่ได้ได้ไงวะเนี่ยทำไมต้องตีลังกาตายอย่าลืมเล่นกันครับเกมนี้ Bullet Angel นะฮะเล่นกันเยอะนะฮะเป็นเกมที่ผมนึกถึงสมัยเด็กๆนะครับเป็นเกมเหมือน X-Shot เลยฮะไม่รู้ว่าผู้ผลิตเดียวกันหรือเปล่าผมชอบเล่นเกม X-Shot มาก่อนก็เลยเล่นเกมนี้ก็เลยมีความสุขครับถึงแม้ภาพมันจะไม่สวยหรือว่ามันกดส้นตีนไปหน่อยแต่มันก็พอได้นะฮะทุกคนไข่มันตุ้ยล่างนอนนงนอนนงลิ้นเหรอโอ้ชื่อนอนนงลิ้นกูยิงกูอีกเอ้ยปาระเบิดใส่กูไม่ยิงมาไอพวกตะไลไอพวกตะไลโอ้โหไอ้โนงอีกแล้วเหรอโนงโนงโนงไอ้โนงไอ้โนงกับมึงโนงใช่ไหมฮะมึงโนงใช่ไหมยาลิงชื่อแต่ละชื่อนี่กูไม่เข้าใจความหมายเลยเฮ้ยยาลิงคืออะไรวะเนี่ยยาลิงยาลิงเฮ้ยพี่เบิร์ดโอ้โหเบิร์ดมาเบิร์ดมาคนรำคาญเสียงเลยใช่ป่ะมึงพูดไม่เมื่อยปากไงวะน้ำแดงไหมเพื่อนโอ้ เอาละ เราได้26แล้วตอนนี้ เราต้องไปปาใกล้ๆครับ อ่า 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 อ้าว อ้าว ความโง่ของผมมาดูครับ ตุ้มโอ้โถไม่โดนเพื่อนจุกไป เอ้ย เพื่อนแย่งไป โอ้โห ตาย ไป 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 อย่าลอย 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 ชื่ออะไรวะเนี่ย อ่านไม่ทัน ภาษาอังกฤษโง่ไปหน่อย ไป โอ้โห ได้ครับ ทุกคนได้แล้ว เราต้องปาต่ำๆครับ ปาต่ำๆ โอ้โห ได้2ตัวละ โอ้โห ไป ไป เอ้ย โอ้โห โอ้โห ไร้ลางแขนครับ อย่าลิง อย่าลิงฆ่าผมครับ แล้วผมก็ฆ่ายาลิง โอ้โห ไป ไป เชื่อ เชื่อ ปลาติดกำแพงรั้ว อุ๊ย มาดิ มาดิ โอ้โห ตีนกายแล้ว ผมบอกตรงนี้เลย แม่งยากชิบหายเลย เดี๋ยว โอเค โอเค นี่ ไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้อ๋อ มันต้องปา ต้องปาอย่างนี้ ไม่โดนใครเลย ดูปาใครเลย อุ๊ย นี่แหละ เอ้ย มันต้องปาแบบย้อยๆ อ่านว่าอะไรวะ ปลาย้อย ชิบหายย้อยเข้าทานตัวเอง โดดปลา ต้องโดดปลานิ่มๆ โดดปลานิ่มๆ ปลาให้เด็กมันดู ปลาให้เด็กมันดูครับผม ปลาให้เด็กมันดูครับ อุ๊ย ดูตัวนู้น เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวนู้นให้ดูครับ ทุกคน โอ้ ได้ไหม ฆ่าได้39 เลือดลด39 ไปอีกทีนึงมา เอาถ้าปลาสูงเกินนี่มันก็จะระเบิดข้างบนนะฮะ เราต้องปาล่างๆหน่อย นะฮะ นี่ปลาประมาณนี้ นั่นแหละปลาประมาณนี้ ตีลังกาตลอดเรื่องเลย ตีลังกาทั้งเรื่องเลย ขอตายแบบท่าอื่นได้ไหม ไม่ท่าตีลังกาได้ไหม ตีลังกาจนเบื่อแล้วเนี่ย แหม แหม อุ๊ยอุ๊ย เอด เป็นเอด มีคนเป็นเอดครับทุกคน อ้าว เอดหายไปแล้ว โธ่ ชนะครับทุกคน ปะโถ ดูสิครับ MVP มาดูกัน นี่จะปาอีก แน่ โอ้โห ปาไม่ยับไม่ยั้งกันเลย MVP คือใครครับ โอ้โห ที่3แน่ๆเลยเราดูแล้ว ชุดนักมวย โอ้โห ที่3ครับผม ใครเป็นเอดวะ อะไรวะ คอนมิน มูดาอู้ช่างแม่ง เอาเป็นว่าผมได้ที่3ครับช่วงนี้ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมก็จบไป part นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอไป part ต่อไปนะครับ ถ้าทำต่อก็ดูด้วยนะ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักว่าใจนะฮะ ไปละ